แบบเงียบกิ๊บ ปลาอยู่ไหนหมดนะ ปลามันไม่กินเบ็ด เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจง โชคดี เคยตกอยู่ครั้งหนึ่งกระสูบ กระสูบน้ำไหลนี่ ถ้าน้ำใสนี่ เคยเจอนะผม ว่ามันเป็นปลาที่เขี้ยวมากตัวหนึ่งนะ ตึกฟีดแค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 ด เงียบครับท่านผู้ชมตอนนี้ อืมไปทางไหนดีนะ เดินลงไปข้างล่างหรือเปล่าข้างล่างเหมือนน้ำจะลึกกว่าตรงนี้จะเป็น น้ำตื้นจังหวะที่ช่วงน้ำไหลแรงนะ อ้าว แต่ตรงพื้นมันก็จะมีมีมีหญ้าเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ไม่ถือว่าติดนะครับ เป็นหญ้าแบบ ใต้น้ำ เออตรงนี้มีคลื่นน้ำ ไหล มีร่องมีอะไร ผักเต็มเลย โอ้ตรงนี้น้ำน่าจะลึกครับเนี่ย ดึงให้เป็นขนตาดูสักหน่อยสิ นี่อะไร ไม่บูวับบูวับบูวับให้ดีใจสักหน่อยเลย มันกัดนะไม่ใช่ มันกัดผมเลยเปลี่ยนเบ็ดเลย เมื่อกี้มันว่ายมาตรงนี้ ตามมาแบบฟุบเลยอะ ผมก็ว่าเฮ้ย มีตัวนี่หว่าเดี๋ยว พอมันเป็นคลื่นน้ำตอนแรกคิดว่าติดหิน คลื่นน้ำขึ้นมาโฉบแบบฟุบเลย มีตัวมีตัว เราจะใช้เหยื่อเล็กๆดีวะ ถ้ามีเหยื่อเล็กๆก็ ไม่แน่นะ เฮ้ยกัดเฉยเลยอ่ะ ไม่ทันอ่ะ อยากเจอสักตัว สักตัวพอ แต่ยังไม่เจอเฮ้ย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 ใช่หรือเปล่าเฮ้ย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 มีตัวว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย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 เจ๋งว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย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 มีตัว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห หัวจิกครับตัวนี้ B7 นะ นี่ ดู เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอก่อนนะ ผู้ชมได้ตัวแล้ว B7 ครับ หนอนหัวจิก สองจุดห้า กรัม กระสูบนะครับหน้าไซส์น่ารักเลย นี่เดี๋ยวผมไม่เอาน้องขึ้นมานะ ย่า แฟ ไปแล้ว อ๋อแบตเสื่อมนี่ว่ะ เฮ้ย น้ำมันตื้นๆเองครับตรงนี้ มันไปอยู่ตรงร่องหินนู่นน่ะ มันตกไปอยู่ตรงกลางตรงกลางมัน มันมี ก้อนหิน มีตัวอยู่หรือเปล่านะ จะเจอไหมเนี่ย